เอ้า เป็นคือสั่งไหน
เสียงลมเหมือน
เอาไปยัง ไอ้ดื้อหลายเขาเสียเดียว
กลับบ้านแล้วบ่
มา
เอาเสียงลม
เอ้า
อืม
เออคนนี้ จับบ่เสก
ฮะ
จับวะ จับฉีดวะ
บ่
เสกเคยขี่วะ
เคยอยู่
ตอนน้อยๆวะ
อืม
ดื้อวะตอนนั้นดื้อไหมคุณขี่ดื้อไหม
บ่ บ่
ทำไม
ไม่ดื้อ
ใจดีเลยเหรอ
ดีอยู่
ต่อไปก็ไอ้เจ้าบัวครับ เป็นคือสั่งไหน ฝั่งนี้มืดฝั่งนั้นแดดออก
บัววันไม่เป็นโรคขาอ่อนแล้วครับ ฝนเป็นตาสิตกบ่ ฮะ แดดออกเลยนะ
นี่ก็ พอท้อกล้าระดับหนึ่งแล้ว พยายามดูมือช้างไว้นะ ให้เสียเปรียบ
อ๋อ
ช้าง หมุนตัวอยู่แน่นๆ
ตามือบุญ
เดี๋ยวทุกวันทุกวันก็ชินเอง ตอนนี้ถ้าเป็นหน้า เศร้า พยายามอยู่ตรง หลังช้างนะ เพราะว่าช้างนี่ ก็แล้วแต่ดวงใครดวง เป็นเล่นไม่มีอะไรแล้วช้างออกข้างหลังโอ้ตกใจนะ ต่อไปเจ๊นี่คงไม่เป็นไรครับเจ๊เพราะว่า เจ๊ชิวๆเดี๋ยวเอาหญ้าให้ช้างก่อน
ไอ้
ดูช้างก็ได้เดี๋ยวเอาหญ้าให้ช้าง เจ๊นี่เดินตามแม่ เอา หมาพ่อตอนนี้ ต้องไปเอา หญ้าเอาสับปะรด อยู่ที่บ้านอุ้มบุญ ให้ช้างแล้ว
อืม ฝนจะตกครับ พระอาทิตย์ตก
เด็กไม่ถึงว่าบ้านเหรอ
อะไรครับ
ไม่เห็นหน้านานเลยอ่ะ
อะไรผมไปเรียนไง
ไม่คิดถึงเมื่อวานเหรอ
คิดถึง
ทำไมอ่ะ เหมือนดู พี่อ้วนของเราโตใหญ่นะ ดูชื่นดูชื่น ชื่นครับ อยู่ดีอยู่ดีครับอะไรไปขูดหัวมันหัวเล่นอยู่นะ คันเหรอลูก สำหรับเจ๊เราไม่ต้องไปดูครับเพราะว่าเจ๊ไม่ได้ อันตราย อันตรายอยู่แค่ หางเชือกนี่ครับ นี่ลงเสร็จแล้ว อันนี้ตัวลงอะเสร็จแล้ว มีไฟ สีไฟไล่ยุง มีสปริงเกอร์ หัวเราะอะไรครับผมสปริงเกอร์ไงไม่เคยเห็นเหรอ มีสปริงเกอร์แล้วก็มีสปอตไลท์เดี๋ยวจะติดอีกต้องดูครับบริบท ทีนี้เหลือแค่ทำรั้ว อ้อมมันอันเป็นอันเสร็จนะครับแล้วก็สระน้ำ
เฮ็ดหลายอยู่นะ ใช้สนามหมดเลย
สระน้ำก็ต้องเลือกดูครับ บริเวณนู้น
เดี๋ยวฝนตกให้น้ำมันไหลลงมักสระน้ำ
ได้ครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวประวานนะครับ รอดูว่าโรงช้างเสร็จออกมาจะเป็นแบบไหน น่าจะเสร็จก่อนวันที่ เท่าไหร่นะ
30ไหม
ไม่ใช่
เดือนอะไร
ก่อนวันที่
8 1 2
ออกพรรษาเอาถาปุ๊บขึ้นลงเลย นะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ